จนภรรยาของเขามายืนอยู่กลางเวที นาทีแห่งการร้องเพลงด้วยอารมณ์อันลึกซึ้ง ชายคนนั้นจึงตระหนักได้ว่า เมียผมสวยจังเลย เดิมทีผู้คนในพื้นที่นี้ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิง ภรรยาที่โด่งดังในเรื่องความโง่เขลา ฉันไม่ได้กินและดื่มมากเกินไปทุกวัน เขาบ้าไปทั่วทุกที่ ให้สามีซึ่งเป็นนายทหาร เขาเสียหน้าทั้งหมู่บ้าน วันนั้นชายคนนั้นได้รับโทรศัพท์ แจ้งให้ทราบ เมียผมรังแกลกข้างบ้านอีกแล้ว ชายผู้โกรธต้องการเพียงแค่กลับไปและหย่าร้าง แต่เมื่อชายคนนั้นรีบกลับบ้าน ในวันธรรมดา ภรรยาที่โง่เขลาและขี้เกียจคนนั้น แต่พวกเขาก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว สิ่งที่ปรากฏให้เห็น เธอเป็นหญิงสาวที่มีความงามน่าทึ่งมาก ชายคนนั้นรีบก้าวไปข้างหน้าและถามชื่อของอีกคน ผู้ชายคนนี้เป็นอะไรไป อย่างไรก็ตามเธอยังคงเป็นภรรยาของฉันอยู่ ไม่ใช่ว่าฉันอาบน้ำนะ คุณจำฉันไม่ได้แล้วใช่ไหม ภรรยาของเขาไม่ป่วยทางจิตอีกต่อไปแล้ว และเขาก็หล่อมาก ชายคนนั้นรู้สึกดีใจอย่างลับๆ แล้วเขาจะยังมีความคิดเรื่องการหย่าร้างอีกได้อย่างไร วันนั้นกองทหารอยู่ในหมู่บ้าน จะแสดงการแสดงทางวัฒนธรรม หญิงสาวเจ้าเล่ห์ที่แอบรักชายคนหนึ่งมานานหลายปี เพื่อทำให้ผู้หญิงอับอายต่อหน้าทานกำนัน บ่งบอกถึงการแสดงทางวัฒนธรรม ไม่ควรมีแค่คณะศิลปะการแสดงที่แสดงบนเวทีเท่านั้น ในฐานะภริยาของทหาร พวกเขายังควรขึ้นเวทีและแสดงความสามารถของพวกเขาด้วย เมื่อได้ยินเช่นนี้ ผู้ชมถอนหายใจด้วยความตกใจ ทุกคนต่างรอคอยที่จะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิงคนนี้ แม้แต่กัปตันกองทัพ พวกเขายังยืนขึ้นและเริ่มเยาะเย้ยอีกด้วย หญิงคนนั้นยังคงไม่สะทกสะท้าน จากนั้นหญิงผู้วางแผนก็พูดขึ้น น้องสะใภ้ อย่าอายเลย แม้ว่าคุณจะร้องเพลงไม่ได้ ชนบทเออเรนจวน หวงเหมยโอเปร่า โอเปร่าท้องถิ่นเหล่านี้จะถูกแสดงตลอดไปใช่ไหม นอกจากนี้ฉันเพิ่งโยนอิฐออกมาเพื่อเริ่มการสนทนา คุณทำให้บรรยากาศน้องสะใภ้อบอุ่นขึ้นมากจริงๆ มา ทุกคนปรบมือให้กำลังใจฉันหน่อย ฉินซินเยเว่คนนี้ พวกเขาตั้งใจอยากเห็นฉันทำตัวเป็นตัวตลก นั่นเป็นกลยุทธ์ที่น่ารังเกียจจริงๆ จิงเอี้ยน ดี เราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เรามายอมรับกันตรงๆดีกว่า ร้องเพลงหรือเต้นรำไม่ได้ มันไม่ผิดกฎหมาย หากทุกอย่างล้มเหลว ฉันสามารถร้องเพลง The East is Red ได้ ฉันจะขึ้นไปร้องเพลงให้คุณฟัง ตั้งแต่สหายฉินได้ส่งคำเชิญอันอบอุ่นเช่นนี้ แล้วฉันก็จะทำให้ตัวเองดูโง่ไปเลย คนบ้านนอกคนหนึ่ง ฉันจะดูว่าคุณทำตัวโง่เขลาในภายหลัง มา ส่งไมค์ให้พี่สะใภ้ขอขอบคุณสำหรับข้อเสนอแนะของคุณ ขอให้ภรรยาทหารของเรา การที่สามารถยืนบนเวทีนี้ได้ ขอพูดสักสองสามคำ เขาคิดว่าเขาเป็นคนพิเศษจริงๆ ฉันก็ต้องเรียนรู้ที่จะพูดคำบางคำเหมือนผู้นำด้วย พวกเขาทั้งหมดขึ้นเวทีไปแล้ว การพูดคุยไม่ช่วยให้คุณไปถึงไหน การแสดงคือทักษะที่แท้จริง เพื่อนที่รัก ในขณะนี้ฉันยืนอยู่บนเวทีนี้ ฉันตื่นเต้นมาก เพราะอยู่ในกลุ่มคนดู นั่งอยู่ตรงนั้นมีทหารที่ฉันเคารพที่สุดคนหนึ่ง เป็นคุณที่ใช้ปืนเหล็ก และเนื้อและเลือด ปกป้องประชาชนของเรา อยู่และทำงานอย่างสงบสุขและมีความสุข ภรรยาของทหาร ฉันรู้สึกภูมิใจมาก สามีไปปกป้องประเทศ เราในฐานะคู่สมรสของทหาร สามารถทำได้สำหรับคุณ การป้องกันด้านหลัง มันเป็นเกียรติของเรา วันนี้ก็เลย เพลงที่ฉันอยากร้องคือ โอดถึงวีรบุรุษ โอดถึงวีรบุรุษ เพลงนี้ไม่ใช่ เพลงที่คนส่วนใหญ่สามารถร้องได้ การประเมินตัวเองสูงเกินไป จัวจิ้งเหยียน หากพิจารณาจากโมเมนตัมปัจจุบันของคุณแล้ว มันจะอยู่ได้นานแค่ไหน จัวจิ้งเหยียน เธอจริงๆ ขอบคุณทุกท่านครับ ฟังดูดีจังเลยจิงหยาน คุณร้องเพลงได้ไพเราะยิ่งกว่านกกระจอกเสียอีก ผู้บังคับกองพัน สหายฉิน ขอบคุณสำหรับโอกาสนี้ คุณ เซียวหลู่ คุณภรรยาของฉัน มันเป็นสมบัติล้ำค่า หวงแหน ดวงตาคู่นี้ ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีภรรยา กรรมาธิการการเมือง อย่าพูดเรื่องไร้สาระ จิงเอี้ยน รองผู้บังคับกองพันลู่ รอสักครู่ ผู้บัญชาการเจิ้ง มีอะไรผิดปกติ สหายลู่ คนรักของคุณ เธอมีศักยภาพที่จะเป็นนักร้องมาก ผมอยากขอความเห็นชอบเป็นพิเศษจากผู้นำ เธอได้รับคัดเลือกให้เข้าคณะศิลปะการแสดง อะไร คุณต้องการที่จะรับสมัครคนในท้องถิ่น เจ้าจั่วจิงเหยียนได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมคณะศิลปะการแสดง ใช่ เสียงเธอดีมาก เหมาะกับคณะศิลปะการแสดงของเราจริงๆ ฉันเห็น ดีกว่าคุณนะนกน้อย แล้วพวกคุณทั้งสองก็จะอยู่ด้วยกัน สร้างชื่อเสียงให้คณะศิลปวัฒนธรรม ใครอยากอยู่กับคนบ้านนอกคนนั้นบ้าง ผู้บัญชาการเจิ้ง ฉันต้องกลับไปถามความเห็นเธอ ดี รอคอยข่าวดีของคุณ คณะวัฒนธรรมของเราเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยม ดี ลูกชายฉันกลับมาแล้ว ฉันต้องผลักมันเข้าไปเมื่อวาน วันนี้ฉันเอง การเดินเข้าไปในห้องของใครบางคน กรุณาเข้ามา เขาจะไม่คืนนี้ ฉันคิดว่าฉันคงต้องนอนที่นี่อีกครั้ง เช้านี้ช่างน่าอึดอัดจริงๆ เขาไม่กังวล ฉันได้รับข้อเสนอที่ดีกว่า บางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่าง ทำไมเราต้องคุยเรื่องนี้กันลับหลัง หัวหน้าคณะวัฒนธรรม ฉันชื่นชมคุณ เราได้ตัดสินใจที่จะรับคุณเข้าเป็นพิเศษ เขาสามารถได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่ได้ภายใน2 ปี เพื่อให้คุณสามารถอยู่ในกองทัพได้ตลอดไป เธอขอให้ฉันถามความเห็นของคุณ ขอขอบพระคุณหัวหน้าทีมแทนผมด้วย แต่ฉันจะไม่ไป การแข่งขันก็ดุเดือดมาก และฉันก็ไม่สามารถจัดการมันได้เช่นกัน ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่ซับซ้อน นั่นคือกองทัพ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่ซับซ้อนอยู่ที่ไหน การละทิ้งสิ่งอื่นๆ ชินซินเยเว่คือ มาจากคณะนาฏศิลป์ใช่ไหมครับ คนอย่างชินซินยูเป็นเพียงกลุ่มน้อย คุณทำไม่ได้เพราะเธอ การสละโอกาสงานดีๆเช่นนี้ ฉันยังอยากเรียนรู้ทักษะบางอย่าง ฝีมือฉันเอง ทุกคนมีความทะเยอทะยานของตัวเอง คุณอยากเป็นผู้บัญชาการที่ยอดเยี่ยม แต่ฉันแค่อยากเป็นหนึ่งเดียว ช่างทำผมชื่อดัง ใช่ เธอจริงๆแล้วจริงๆ พวกเขาทำวิกผมนั่น และก็ทำได้ดีมาก สานเป็นเส้นๆ มันยังต้องอาศัยความเพียรด้วย นั่นคือวิธีการที่คุณอดทน ฉันควรจะสนับสนุนความฝันของเธอ ยังไงก็ตามเราจะต้องหย่ากัน ปล่อยฉันไว้คนเดียวเถอะ ให้ฉันติดตามไป ดำเนินชีวิตตามความประสงค์ของตนเอง อย่า เขานำเรื่องการหย่าร้างมาพูดอีกครั้ง เธอต้องการหย่าจริงๆเหรอ เฮาถิง จิงเอี้ยน พวกคุณควรเข้านอนเร็วนะ คุณควรบอกแม่ของคุณทันที คืนนี้มีบางอย่างเกิดขึ้นที่ฐานทัพทหาร คุณไม่สามารถอยู่ที่บ้านได้อีกต่อไป แต่คืนนี้ทหารก็สบายดี พวกเราทหาร คุณไม่สามารถโกหกได้ คุณกำลังทำอะไร ห้องนี้ร้อนเกินไป คุณกลัวอะไรอยู่ ใช้ได้ ฉันแต่งตัวแล้ว ชายและหญิงผู้โดดเดี่ยว ทำไมคุณถึงถอดเสื้อผ้าออกกระทันหัน คืนสุดท้ายนั้น เราถึงขั้นนอนด้วยกันด้วย คุณ ฉันกอดคุณเมื่อเช้านี้ ชายผู้เดียวดายและหญิงผู้เดียวดายเปรียบเสมือนไม้แห้งที่พบกับไฟที่โหมกระหน่ำ คุณไม่กลัวสิ่งที่ฉันจะทำกับคุณเหรอ ด้วยโครงร่างเล็กของคุณ คุณสามารถทำอะไรให้ฉันได้บ้าง ลองดูสิ แล้วคราวที่แล้วคุณวิ่งอะไร ครั้งสุดท้ายที่คุณถอดเสื้อผ้าออกหมด คุณสัญลักษณ์เครื่องหมายการค้าที่จดทะเบียน คุณสบายดีไหม ดี ปล่อยฉันไป คุณกำลังทำอะไร คุณยังไม่ได้ตอบคำถามของฉันเลย เราควรจะลองดูไหม ลองทำอะไร ฉันควรจะเปลือยกายเพื่อล่อลวงเขาไหม ที่ เราควรลองอย่างอื่นไหม ลองทำอะไร เรากำลังจะหย่าร้าง ออกจาก เรากำลังจะออกเดินทาง หยุดจูบ ริมฝีปากของฉันจะบวมขึ้นจากการจูบอีกแล้ว ฉันแค่อยากจะถามคุณ เราจะลองได้ไหม อย่าหย่าร้าง พยายามอยู่ร่วมกันอย่างเหมาะสม ทำไม คุณไม่เคยอยากหย่าร้างเลยเหรอ ฉันเสียใจนะ ดังนั้น คุณสามารถให้โอกาสฉันอีกครั้ง ไม่ได้หย่าร้างกับลู่ห้าวติ่ง พูดตรงๆ ผู้ชายคนนี้หล่อมาก และมีความรับผิดชอบ เป็นภาพที่หาชมได้ยากจริงๆ ผู้ชายที่ดี ฉันอยากจะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดี จะต้องพิจารณาอีกนานแค่ไหน มันจะโอเค อย่าเพิ่งหย่ากันไปก่อน ปล่อยฉันไปก่อน ฉันจะไปล้างตัว รอสักครู่ ฉันอยากถามคุณบางอย่าง คืนนี้ ฉันสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้ไหม ฉันสาบาน ก่อนที่คุณจะตกลง ฉันสัญญา เขาจะไม่ยื่นมือมาแตะต้องคุณ เมื่อเราเริ่มเป็นญาติกัน ดูร้ายจนเหมือนจะอยากกินใครสักคน ฉันเพิ่งจะจำได้ สัญญาว่าจะไม่ทำอะไร สายไปแล้วใช่ไหม อะไรก็ตาม ที่ ฉันจะไปนอนแล้ว คุณควรเข้านอนเร็วเช่นกัน ตกลง รายงาน จะต้องทำอย่างไร ฉันร้อนนิดหน่อย ฉันสามารถถอดเสื้อของคุณออก ฉันยังใส่เสื้อกั๊กไว้ข้างใต้ด้วย ถอดเสื้อออก ร่างกายของหลู่ฮาวถิง มันต้องดีใช่ไหมล่ะ ใครจะรู้เขาอาจจะมีซิกแพคก็ได้ เขาใช้สิ่งนี้เพื่อทดสอบฉันจริงๆ ฉัน ถอดมันออก ช่างเถอะ เพราะคุณอยู่ในสถานะที่ยากลำบากเช่นนี้ งั้นฉันก็จะไม่ถอดมันออก ราตรีสวัสดิ์ จิงเอี้ยน แม่ ฉันลืมบอกคุณเมื่อวาน องค์กรได้จัดเตรียมไว้ให้ฉัน ไปเที่ยวเมืองหลวงของจังหวัดสัก2-3 วันเพื่อศึกษาเพิ่มเติม รถไฟตอนบ่าย คุณออกไปอย่างรีบร้อนมาก ฉันบังเอิญมาที่นี่วันนี้ ฉันต้องไปที่ตัวเมือง คุณไปส่งฉันหน่อยได้ไหม แค่ไปส่งฉันที่ทางเข้าตลาดก็พอ สะดวก ระหว่างทาง ตกลง ไปด้วยกันนะทีหลัง ไปเมืองนอกเพื่ออะไรคะ คุณมีเงินพอไหม หากยังไม่พอผมยังมีเพิ่มเติมที่นี่ เพียงพอ ฉันสั่งมันมาก่อน อุปกรณ์ของร้านทำผมมาถึงแล้ว ไปดูกัน การคลอดบุตรมีอะไรผิด คุณไม่ได้สัญญากับฉันหรือ เราควรคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม นี่ไม่ขัดแย้งกับอะไรเลย เราควรหย่ากันไหม ฉันตั้งใจที่จะเปิดร้านตัดผมนี้ต่อไป แม้ว่าเราจะไม่หย่าร้างกัน ในอนาคตฉันก็ทำไม่ได้เช่นกัน ฉันหวังว่าคุณจะเลี้ยงชีพได้ เหตุผล เท่านี้ก็พอแล้ว ถ้าฉันพาคุณขึ้นรถไฟอีกครั้งคุณจะตกรถไฟ ฉันจะไปแล้ว โปรดระมัดระวังด้วยนะครับ รอฉันกลับมา พี่ฉิน สิ่งที่ฉันต้องการ การเตรียมตัวเป็นอย่างไรบ้าง จิงเอี้ยน ทำไมวันนี้คุณมาถึงเร็วจัง สามีของฉันกำลังไปทางนั้น เขาขับรถพาฉันมาที่นี่ ดังนั้น อันหนึ่ง สิ่งที่คุณต้องการ ฉันซื้อเกือบทุกอย่างแล้ว แต่ยังขาดอยู่สองสิ่ง ไดร์เป่าผมและเครื่องตัดผม ฉันมองดูสองสิ่งนี้ คุณภาพค่อนข้างแย่ และราคาก็แพง ฉันคิดว่า วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวเมืองหลวงของจังหวัด คุณเลือกมันเอง เป็นไปได้จริงเหรอ เยี่ยมมาก แน่นอนคุณทำได้ แต่ตัวเมืองอยู่ไกลสักหน่อย วันนี้ฉันอาจจะไม่สามารถกลับมาได้ คุณต้องการที่จะบอกครอบครัวของคุณ ตกลง ฉันขอยืมโทรศัพท์ของคุณได้ไหม คุณต้องการใช้ไหม ฉันจะบอกแม่สามีของฉัน ตกลง คุณตีก่อน ฉันจะไปเอารถ คุณง่วงนอนไหม เล็กน้อย ฉันนอนไม่หลับเมื่อคืน ฉันนอนไม่หลับ จะเป็นไปได้กับสามีของเธอหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยก็เข้านอนได้เลย ดี โทรหาฉันเมื่อเราไปถึง เกสต์เฮาส์วันที่ 1 สิงหาคม ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว ร้านค้าส่วนใหญ่ปิดทำการ คืนนี้เรามาพักผ่อนกันที่นี่นะ ฉันจะไปช้อปปิ้งพรุ่งนี้
ดี
พี่ฉินมีอะไรเหรอ
ดี
ไปกันเถอะ สวัสดีสหาย การมองดูเสื้อผ้าของคุณ สวยมาก ฉันอยากจะมอบมันให้กับภรรยาของฉัน ซื้อชุดเดียวกัน ฉันขอถ่ายรูปคุณได้ไหม
ดี
ถ่ายทำที่ไหนคะ คุณสามารถทำได้ที่นี่ แสงสว่าง เปลี่ยนตำแหน่ง 323 ดี สหาย หากภาพนี้ได้รับการพัฒนา คุณส่งสำเนามาให้ฉันได้ไหม ฉันก็อยากได้รูปนี้เหมือนกัน สามารถให้ที่อยู่ฉัน ฉันจะส่งมันให้คุณนะ บ้านของฉันตั้งอยู่ที่ค่ายทหารในจิงไห่ ตกลง จิงเอี้ยน มาลงทะเบียนกัน ใช้ได้ สวัสดีนี่คือกุญแจของคุณ พวกเขาเป็นห้อง 204 และ 208 ทำไมไม่อยู่ข้างๆกันล่ะ รู้สึกเสียใจ ห้อง 206 ตรงกลาง ได้ถูกจองไปแล้ว ตกลง ขึ้นไปก่อนเลย ตกลง คุณบอกว่าคุณน้อยแค่ไหน ขาดการตระหนักรู้ในการป้องกัน ที่อยู่เป็นเพียงที่อยู่ใดๆ มันถูกมอบให้กับคนอื่นไปแล้ว พวกเขาสวมเครื่องแบบทหาร ฉันเชื่อมั่นในสหายของเรา นั่นก็ไม่ได้ผลเช่นกัน ช่างเถอะ ยังไงก็ได้ให้ไปแล้ว เข้าไปเก็บของกันเถอะ จัดระเบียบ เราจะไปทานอาหารเย็นกันในอีกสักครู่ ดี เจอกันใหม่นะ ดี เจอกันใหม่นะ ฉันคิดว่าฉันได้ยินอะไรบางอย่าง เสียงของโจจิงเอียน คุณคงได้ยินผิดไป ทำไมเธอถึงมาที่เมืองหลวงของจังหวัด ครั้งนี้คุณมาเมืองหลวงของจังหวัดกับฉันด้วย สามีของคุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม เขาไม่รู้ ลู่ห้าวติงมาถึงเมืองหลวงของจังหวัดในครั้งนี้ ฉันไม่รู้ว่าฉันอาศัยอยู่ที่ไหน ดังนั้น ดูเหมือนว่า XINU จะพูดถูก ทั้งสองกำลังจะหย่าร้างกันในเร็วๆนี้ ดังนั้น แม้แต่ภรรยาของเขาก็ออกไปคนเดียว เรื่องแบบนี้ ฉันไม่รู้ มา กินมากขึ้น นี่คือละแวกบ้าน ร้านอาหารที่ดีที่สุด คนนั้นเมื่อกี้นี้ ทำไมเขาถึงดูเหมือนลู่ห้าวติงมากขนาดนี้ ฉันอ่านผิด ด้วย บังเอิญจริงๆ รองผู้บังคับกองพันลูกคุณมาถึงแล้วในที่สุด มานั่งลงสิ รองผู้บังคับกองพันลูก คุณมาจากจิงไห่ใช่ไหม ใช่ มีอะไรผิดปกติ เยี่ยมมาก ฉันเพิ่งให้เลสเบี้ยนหญิง ถ่ายรูป ฉันสัญญาว่าจะให้รูปถ่ายเหล่านั้นกับเธอ บ้านของเธอบังเอิญเป็นค่ายทหารในจิงไห่ หากสะดวกสำหรับคุณ คุณช่วยฉันนำสิ่งนี้ไปให้เธอได้ไหม สามารถ ตกลง แล้วรอจนถึงพรุ่งนี้ ฉันจะพิมพ์รูปภาพออกมาให้คุณ ตื่นแล้ว ไปกันเถอะ วันนี้ฉันจะเดินทางกลับเมืองหลังจากซื้อของเสร็จ ดี จัวจิ้งเหยียน มันเป็นของเธอจริงๆ เธอมาทำอะไรที่นี่ ผู้ชายที่อยู่ข้างๆเธอเป็นใคร จัวจิ้งเหยียน คุณไม่ได้สัญญากับฉันเหรอ เราควรคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม รองผู้บังคับกองพันลู่ คุณออกมาทำไม เพียงสิ่งที่ฉันบอกคุณเมื่อวานนี้ ภาพถ่ายได้ถูกพัฒนาแล้ว ให้ กรุณาช่วยเอามันกลับคืนมาด้วย ถึงคุณผู้หญิงคนนั้น คุณขอให้ฉันถ่ายรูปให้คนนั้น มันเป็นเธอ ยังไง รองผู้บังคับกองพันลู่ ฉันรู้จักผู้หญิงคนนี้ ทราบ ดีมาก แล้วฉันจะรบกวนคุณ กรุณารับมันกลับคืนด้วย เมื่อวานเธออยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง พวกเขามารวมตัวกัน ฉันกลัวว่าคุณจะจำฉันไม่ได้ หามันไม่สะดวก ไม่มีปัญหา เธอเป็นภรรยาของฉัน รู้สึกเสียใจ มีเรื่องเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด ฉันไม่สามารถพาคุณกลับโรงพยาบาลได้ ดี ฉันนั่งรถบัสไปเอง กลับไปซะ ขอบคุณอีกครั้งในวันนี้ พาไปซื้อของที่เมืองหลวง อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ ฉันอาจต้องฝากเรื่องนี้ไว้กับคุณก่อน เดี๋ยวจะกลับมาเอาคืนครับ ดี ขอบคุณ เมื่อคืนพี่ชายฉันไม่กลับบ้าน มันจะเป็นไปด้วย จัวจิ้งเหยียนด้วยกัน คุณกล้าที่จะให้จริงๆ พี่ลู่ใส่หมวกสีเขียว ป้า พี่ลู่อยู่บ้านไหม ชินซินเยเว่คุณมาทำอะไรที่นี่ ลู่ห้าวติงไม่อยู่บ้าน คุณจะต้องพูดคุยกับเขาเรื่องบางอย่าง เขาไม่บอกคุณเมื่อมีบางอย่างผิดปกติ ฉันกำลังตามหาป้าของฉัน ค้นหาฉัน ถูกต้องแล้ว ป้า คุณรู้ไหม คุณลูกสะใภ้ จัวจิ้งเหยียน เธออยู่ข้างนอก ใส่หมวกสีเขียวให้พี่ลูก